ชื่อเจษฎาโกศวินอยู่ หมู่สี่ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับก็วันนี้จะพามาเยี่ยมสวนของที่อำเภอวังเจ้า ที่ว่าเคยมีปัญหาที่ว่า ล่าสารแล้ว ออกไม่ค่อยดี ออกไม่ได้ออกไม่ได้ตามตามตามที่กำหนดแล้วก็ ดอกร่วง ต้นไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง
คุณเจษฎามีโอกาสมาสัมผัสหรือมาเห็นผลงานของผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสสองปีมาแล้วนะฮะสวนนี้ใช้ครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ครับใช้ครั้งแรกเลยฮะ
อ่าใช้ใช้มาเรียกว่าตั้งแต่ตอนต้นสะสมอาหารเปิดตาดอกมาเลยเนาะ
ครับ
อ่าตรงนี้เป็นยังไงคุณเจษฎาช่วยบอกเรานิดนึงครับจากสายตาประสบการณ์ของตัวเองที่เห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นมาจนกระทั่งตอนนี้ฮะ
คืออย่างน้อยเนี่ยต้นที่มันไม่เคยพักสารมาเนี่ยผมว่ามันก็ มันก็ออกดีนะออกดีแล้วช่อมันสมบูรณ์
ครับ
แล้วเปอร์เซ็นต์ติดลูกมันติดได้ดีกว่า
ฮะ
มันติดได้ดีกว่าสวนอื่นที่เขาไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโวเจสเนี่ย
อืม
ตัว เอ็กซ์ แอล บวกคิดนี่เนี่ยผมว่ามันติดดีกว่าแล้วช่อมันสมบูรณ์ลูกมันจะติดดกอะ
ครับ
แล้วมันออกออกแบบออกทุกช่ออะ
ฮะ
ทุกกิ่งที่มันมีมีกิ่งอยู่ตัวนี้ที่เขาล่าสารมามันออกหมดเลยอะมันออกแล้วช่อมันยาว
ที่เราไปในเขตของอำเภอวังเจ้าเนี่ย
ครับ
สวนอื่นกับสวนเราเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เทียบไม่ได้ครับผมว่าส่วนนี้จะติดเปอร์เซ็นต์ติดติดดีกว่าแล้วหลังจากล่าสารเนี่ย มันออกออกได้ทุกช่อออกได้แบบ โอ้ออกออกเต็มเลยครับลองดูเนี่ยครับมันเต็มจริงๆนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ติดลูกมันติดดีกว่า ต้นนี้ไม่โทรมอะผมว่าถ้าเกิดล่าสารแล้วมันออกอย่างเงี้ยผมดูมันน่าจะโทรมบ้างนะ
ครับ อ่า
ต้นแต่นี่มันก็ไม่โทรม ดูใบมันจะเขียวมันจะดำ
ใหญ่ด้วย
ครับ
ใบมันจะใหญ่แล้วหลังใบมันจะนวลก้านเนี่ยมันจะสวยฮะดูก้านมันอะเปอร์เซ็นต์การติด
อืม ฮะ
การติดลูกมันก็เยอะกว่าแล้วมันช่อมันดูช่อมันสมบูรณ์นะครับ
ฮะ
สมบูรณ์แล้วมันจะเขียวก้านมันจะแข็งแรงอ่ะของคนอื่นนี่ดูมันพอติดลูกมาลูกมันจะออกแดงๆลูกมันไม่ใช่จะเขียวอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ลูกมันจะใสจะเปล่งแล้วดูหนามดิพี่ หนามมันจะเยอะ หนามมันจะเยอะลูกนี่แข็งแรงเปลือกมันจะดูรู้สึกมันจะดี
น้ำเปลือกไอของมันจะขยาย
ลูกลีๆสวยดูก้านมันจะเขียวสวยจริง
อ่า
อย่างเงี้ยฮะ
ก็เรียกว่าเราเห็นแล้วเนี่ยประทับใจอะนะ
ครับประทับ
ใจ
ครับ
ใจมากครับโอ้โห
อ่ามั่นใจเลยเนาะ
ชื่นใจมั่นใจเลย
ไม่ไม่เคยไม่เคยออกอย่างนี้มาก่อนเลยฮะลำไยอะ
ครับ อ่าเรามาแนะนำโดยเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสเนี่ยมาแก้ไขในเรื่องของการเปิดดึงดอกติดลูกผสมเกสรอย่างดีแล้วเนี่ย
ครับครับ
หลักการของเราเอามาแนะนำให้ใช้เนี่ยครับเราแนะนำมีวิธีการให้ผสมให้ใช้อะไรยังไงบ้างไหมฮะ
คือแนะนำอย่างเดียวคือให้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ผสมแค่เชื้อรากับฆ่าแมลง
ครับ
ติดไว้บ้างกันไว้บ้างเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันไม่มีก็ต้องใส่เพราะว่ามันมีแล้วมันจะแก้ไม่ทัน
ครับ
ตรงนี้ฮะแต่ว่าฮอร์โมนตัวอื่นนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใส่นะในถัง
ฮะ
ปกติในทุกปีนี่ฮอร์โมนจะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะแล้วก็ปีนี้นี่คือใส่เฉพาะตัว
อืม
เอ็กซ์ แอล บวกคิดนี่แล้วก็เชื้อราฆ่าแมลงเท่านั้น
แค่นี้เองนะ
ครับขั้วเหนียวไม่ได้ใช้แล้วก็พวกดึงดึงดึงดอกดึงช่อนี่ไม่ได้ใช้ฮะ
อืม ครับ ก็เรียกว่าช่วยในเรื่องของการประหยัดต้นทุนลด
ประหยัดเยอะครับประหยัดได้เยอะครับเยอะเลยครับ
เนาะลดค่าใช้จ่ายได้ ครับ แล้ว
นี่ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ
อืมครับ
แล้วมันติดมันออกมาพอใช้มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไง <laughs> พอใช้มามันก็มันออกมาเงี้ยดูมันติดดกนะเนี่ย
ครับ
คนที่ราดพร้อมกับเราอ่ะช่วงเดือนกรกฎาของเขาอ่ะ จะร่วงหมดเลยแล้วก็จะรูดหมด
อืม
จะรูดหมดว่ามันไปเจอปัญหาเรื่องฝนเทียมมันเยอะ
ครับ
อันนี้แล้วก็โดนฝนกันเยอะเจอปัญหาแทบทุกสวนแต่มีเนี่ยมีส่วนเนี้ย คือมันติดลูกกับเขาอะพอมันติดแล้วคันนี้มันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ลูกแข็งแรง
อืม
ต้นสมบูรณ์เนี่ยยังไงก็เลี้ยงปกติถ้าเกิดต้นไม่สมบูรณ์ป่านนี้ร่วงไปหมดละแต่ตัวนี้พอตั้งแต่มาใช้ยาตัวนี้แล้วคันนี้สบายแล้วรับแขกอย่างเดียวมีแต่คนเข้ามาหาอย่างเดียวเลยใช้อะไร <laughs> ถ้าใช้ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะมาใช้ตอนราดสารนะตัดปัญหาไปเลยไม่ต้องกลัวเลยลูกจะร่วงดอกจะร่วงมากนะ เป็นคนอื่นเขาร่วงไปแล้ว <laughs> หมด
อันนี้ตั้งแต่ดึงดอกหลังราดสารมาแล้วครับอ่ามีไทโอยูเรียผสมไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่ได้ใช้
อ๋อ
ไม่มีครับ
อะไรทั้งสิ้นเลยครับ
โอ้
ยืนยันได้เลยครับ สวนของคนอื่นนะที่ที่ราดก่อนสวนนี้ประมาณ ครึ่งเดือนหรือเกือบเดือนน่ะ
ครับ
ตอนนี้ ลูกลูก แล้วก็ความโตความสมบูรณ์เนี่ยตอนนี้ผมว่าของเขาอะ เท่ากับของผมละ
อืม
ของผมเท่าของเขาละเขาราดก่อนเขาราดก่อนประมาณเกือบเดือนนะเขาราดก่อนแล้วลูกเขาผมว่าลูกของผมเนี่ยยัง
อ่า ครับ
น่าจะใกล้เคียงกับเขาละตอนนี้หรือเท่ากว่า
ครับ อืม
ที่ผมไปดูเคยเห็นก็เห็นว่า น่าจะเท่ากันนะแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยสู้ของสู้สู้ที่นี่ไม่ได้ลูกจะแดง
อ๋อ
แล้วก็เล็กแล้วก็รีบเหมือนจะ เหมือนจะไม่มีแรงเหมือนจะไม่สมบูรณ์อ่ะ
อ่า
ทีนี้ดูเขียวเขียวแล้วดูหนามเต็มเลย เขาก็ยังไม่เชื่อนะว่า มันเป็นไปได้ยังไงต้นสิบเอ็ดปีไม่เคยพักต้นแล้วก็ราดสารแล้วมันออกได้อย่างนี้แล้วต้นมันสมบูรณ์อย่างเงี้ย
อืม
นี่ขนาดปุ๋ยทางดินเนี่ย ยัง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 ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลยโซนโซนเนี้ยครับเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเยอะแล้วตรงนี้จะหงิกหมดเลยนะใบของผมเนี่ยที่ติดกับป่ามันเนี่ยเขาจะหงิกหมด
อืม
คราวนี้พอฉีดไปได้สักสามสี่ครั้งเอาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มใช้ทีแรกมันหงิกไปแล้วล่ะ มันหงิกเหมือนไม่มีอาหารไม่มีอะไรเลยหงิกงอไปหมดอะ
อ่า
พอใช้ไปอะผมสังเกตดูใบนะตอนนี้มันคืนกลับมาแล้วฮะเนี่ย มันคืนมันคลายกลับมาจากหงิกงอหมดนะ ตอนนี้มันคืนกลับมาจะเขียวแล้วครับ
เพราะว่ายามันที่เขาฉีดเนี่ยส่วนหนึ่งก็อ่ามีทั้งไกลโฟเซตใช่ไหมครับ
ครับครับ
มีทั้ง สองสี่
ช้างอ่า
ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใบลำไยเราจะต้องมีอาการอั้นหดนะครับ
ครับ
อืม
ใบเล็ก
ครับ
นะใบเล็กใบแข็งแล้วก็เหลืองนี่คืออาการคาอยู่ของพิษจากสารยาฆ่าหญ้า
ครับ ตอนแรกนี่เหลืองหมดเลยนะตอนนี้นี่เหลืองเหลืองไปหมดเลยไม่มีไม่มีสีเขียวเลยนะโดนแบบโดนแรงมากแถบนี้ทั้งแถบเลยฮะ
นะครับ อ่า อืม ครับ แต่ปรากฏว่ามันสามารถทำให้ใบเนี่ยคลี่ได้นะ
ฟื้นครับ
ขี้
อ่
ฟื้นครับ
ขี้คายได้
า
ดูใบนี่โดนยามาเนี่ยใบมันคลายมาเยอะแล้วครับเนี่ย เมื่อก่อนนี่ก้านนี่จะแดงอ่ะก้านนี้ก้านนี้จะแดงพร้อมจะตายแล้ว เนี่ยพอมาฉีดไอ ฉีด เอ็กซ์ แอล เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หลังราดสารเนี่ยเมื่อมันขึ้นมาขึ้นมาเยอะเลย